โอ้พี่อ้อยหลังจากฝนตก นี่นะฮะ ร้านพี่อ้อย ฝนตกเพิ่งเสร็จใหม่ๆนะพี่อ้อยก็ลุยออเดอร์กันต่อเลยนะครับ
ได้ค่ะ ต้องเร่งออเดอร์ให้ลูกค้า
พอฝนหยุดตกรถก็เริ่มขับ เต็มถนนเหมือนเดิมนะพี่อ้อย มาแล้วนะครับ อันนี้เป็นร่องรอยที่พี่อ้อยเก็บร้านไป พักหนึ่งนะครับ คือพักร้านไว้เพราะว่าฝนตกไม่สามารถทำออเดอร์ต่อได้เลยนะตอนนี้ฝนหยุดดีแล้ว สวัสดีนะครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อยนะครับ CoffeeChaCafe เหมือนเดิมนะครับ จริงๆวันนี้ผมนึกว่าจะตกทั้งวันนะพี่อ้อย
ใช่ค่ะ เราคิดว่าเหมือนกัน
ครับ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงเที่ยงนะครับเที่ยงเที่ยงจะไปบ่ายโมง รอบเช้านี่โอ้ยใครได้ดูคลิปแล้วนะ ตกมาเป็นละลอกละลอกเลย มืดฟ้ามัวดิน อันนี้เป็นชาเขียวดีหน่อยนะพี่อ้อยแบบยังไงล่ะลุยต่อเนาะ
ค่ะ
ไม่
วันนี้สู้ฝน
ใช่
เลย ไม่ยอม
สู้จริงๆอะไม่ยอมปิดนะครับ
ไม่ยอมปิดเลย
เห็นลูกค้าก็โทรมาเช็คอยู่นะพี่อ้อย ว่าพี่อ้อยเปิดร้านไหมนะครับ พอพี่อ้อยบอกว่าเปิดเป็นไงทีนี้ เรียงคิวเข้ามาเลย นี่เป็นคิวนะครับ เป็นหน้าหน้าไป
อันนี้คือเร่งเต็มที่เลยนะคะ
ดูหน้าร้านพี่อ้อยตอนนี้นี่ สภาพนี่เหมือนกำลังเก็บร้านเลยนะ <laughs> ดูครับเหลือแต่วัตถุดิบที่จำเป็นไว้
ขอใช้สติอีกแล้วนะคะ
ได้เลย ด้วยตั้งใจทำไปเถอะ
เพราะช่วงนี้ลูกค้าแบบขอเร็วขอด่วนขอจีเลยนะคะ
ครับ
ลูกค้าเฝ้า
หิวแล้วไง รอตั้งแต่ฝนตกยังไม่หยุด ต้องใส่รัวๆหน่อย ช่วงนี้เราจะไม่ ชวนพี่อ้อยคุยเยอะนะครับเดี๋ยวแกจะหลงลืม ช่วงนี้เป็นช่วงต้นเดือนด้วยบรรยากาศก็จะ คึกคื้นหน่อยนะครับ ปกติฝนตกที่อำเภอกระนวนแบบนี้นี่น้ำจะ ท่วมขังแถวตลาดสดนะครับ เพราะตรงนั้นเขาจะเป็นแอ่งกระทะ น้องผมบอกว่าเส้นหน้าเซเว่นนะพี่อ้อย
ค่ะ
น้ำท่วมถึงเข่าเลย
<laughs>
<laughs> ใช่ รถขนาดเล็กอะวิ่งผ่านไม่ได้อะรถเก๋งรถอะไรอะต่ำๆอะ ว่าน้ำจะท่วมสูงเลย
นี่เขาไม่ไปขับไอ้มอไซค์เล่นเหรอ
โอ้อยากไปอยู่นะ <laughs> ผมชอบมากเลยเวลาฝนตกแล้วขับมอเตอร์ไซค์เล่นตากฝน <laughs> ปีโป้ โอ้โหทำไมให้เยอะจังแก้วนี้
สองแก้วค่ะสอง
อ๋อสองแก้วสองแก้ว <laughs> ปั่นให้ทั่วนะพี่อ้อยเทออกมายังเป็นก้อนอยู่ไม่ใช่นะ
ลูกค้าชอบเป็นก้อน
<laughs> ไม่แบบเป็นลูกมาเลยไม่ใช่นะแบบมันจะมีอยู่บางอันที่มันไม่โดนเครื่องปั่น <laughs> เก๋ดีนะพี่อ้อยลองทำดูไหม เป็นลูกปีโป้ออกมาเลย <laughs> นี่ครับแก้ว CoffeeChaCafe ครับ จะโดดเด่นมากเลยนะเวลาอยู่ในเครื่องดื่มที่เป็นสีขาวจั๊วแบบเนี้ย เป็นแก้วสกรีนจากทางร้านนะครับร้านพี่อ้อย CoffeeChaCafe เลย ดูสิตัวหนังสืออะไรก็คมชัดเลยนะ ทั้งเบอร์โทรทั้ง ชื่อแฟนเพจ ลูกค้าหลายท่านที่เดินทางมาชิมแล้วก็เวลาชิมร้านพี่อ้อยเนี่ยชิมปุ๊บเนี่ย ลูกค้าจะขอเบอร์ไว้เลยพี่อ้อยก็จะบอกว่าเบอร์อยู่ในแก้วมีแล้วนะคะอะไรประมาณนี้ก็ช่วยประหยัดดีเนาะประหยัดเวลา ให้ลูกค้าพิมพ์เอาในแก้วเลย ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะมีวิธีของเขานะครับเวลาจดเอาเบอร์ ทุกวันนี้เขาถ่ายรูปเอานะพี่อ้อย เนี่ยถ่ายปุ๊บตรงนี้เลย
อืม จ้ะ
เนี่ย ไม่ต้องจงไม่ต้องจดละ
เรียบร้อยเลยใช่ไหม อืม
ถ้าเป็นยุคเรานี่จะใช้ เอาปากกามาให้แน่ <laughs> ปากกากับกระดาษให้แน่ที่จดเบอร์
บอกคือเนาะ
<laughs> จริง ยุคทุกวันนี้วัยรุ่นเขาถ่ายรูปเอาเลยนะ นมสดปีโป้เหมือนกันใช่ไหมพี่อ้อยว้าว อือหือสี่แก้วเหมือนกันเลยใช่ไหม
ใช่จ้ะ
เมนูนี้ผมแนะนำเลยนะครับทุกคน เวลาใครได้ทานแล้วรับรองติดใจแน่นะฮะ ผมคนหนึ่งแหละชอบกินเมนูนี้ แล้วก็อะไรนะ นมสดโอริโอนะครับ พี่อ้อยทำอร่อยมาก พี่อ้อยจะเปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้านะครับ เริ่มรับออเดอร์กันเลย แล้วก็เริ่มชง ปิดอีกทีก็ 5 โมงนะครับ แต่หลายทีพี่อ้อยก็จะ late ไปปิดถึงลากยาวถึง 6 โมงเย็นก็มีนะครับ
ใช่แล้ว
ถ้าอยากจะรอลูกค้าด้วยแบบจะมีลูกค้าแบบเลิกงานเวลานั้นนะ เขาจะมาแวะซื้อกัน ก็เก็บบ้างเป็นประปรายเนาะพี่อ้อยเนาะ ก็ไม่ได้ว่าจะ แน่นมากเนาะ ช่วงก่อนจะปิดร้านนะ คิวก็จะเริ่มสบายสบายแล้ว เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะ นำมาให้ดูกันนะครับ ช่วงก่อนค่ำ ท้องฟ้าเปิดแล้วนะครับ แดดไม่ค่อยแรงมาก อากาศเย็นๆสบายนะครับ
ไปทีละแก้วเลยจะได้เคลียร์พื้นที่ด้วย
<laughs> โอ้วันนี้เป็นชาไทยนะครับ แต่ก่อนผมก็เคยสงสัยนะว่าชาไทยชาเย็นชาแดงเนี่ยอันเดียวกันไหมนะ พี่อ้อยก็บอกว่าอันเดียวกันจ้า
อันเดียวกันจ้า
ผมว่ามาอย่างนี้รอใส่วิปครีมแน่ๆเลย
ใช่แต่แก้วนี้พี่อ้อย
นั่นไง
เขียนว่าหวานน้อยแล้วพี่อ้อยก็ใส่ผิดเอามา
<laughs> ถ้ามาทรงแบนๆอย่างนี้พี่รอใส่วิปครีมนะ
หวานน้อยนี่ต้องเป็นของโกโก้
ใส่ผิดแก้ว
เขียนกำกับแก้วไว้แล้วก็ไปใส่
<laughs> ปกติจะเป็นของโกโก้เนาะที่ลูกค้าขอมาหวานน้อย
ค่ะ
ใช่ไหม นี่ โกโก้หวานน้อยๆ
โกโก้หวานน้อยบุก
โอ้มีบุกมุกด้วย ขายดีเป็นประจำเลยนะครับ ก็คือนี่แหละ บุกมุก บุกมุกนี่สูตรผสมจากทางร้านพี่อ้อยนะครับ มีความหอม กรุบกรุบกรอบกรอบ เรียกว่าเด้งเด้งดีกว่าเนาะ เป็นเด้งเด้งนะครับ
จ้า
กรึดกรึดในลิ้น เหมือนอารมณ์กินแบบ ยังไงล่ะ ทับทิมกรอบไหมพี่อ้อยว่า
จ้ะ
คล้ายๆกันเนาะ ผมละชอบลายข้างแก้วพี่อ้อยไปฝึกที่ไหนมาเนี่ย สวยขึ้นนะพี่อ้อย
ไม่ได้ฝึกเลยค่ะ ตามจินตนาการ ความชอบ
<laughs>
ความชอบส่วนตัว
นี่ โกโก้ปั่นบุกมุก แก้วนี้น่าจะ35ไหม
ใช่ค่ะ
35นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเมนูปั่นก็30เพิ่มบุกก็5บาท รวมทั้งหมดเป็น35บาท
อย่าออกนะคะ เพราะว่าพี่อ้อยพี่อ้อยชนนะ
โต๊ะเริ่มเต็ม วันตัวเองจะชนน่ะเหรอพี่อ้อยผมว่า
ใช่ค่ะ พี่อ้อยจะชนเองนะคะ
แก้วนี้ตั้งรอแล้วนะครับ อาจจะเปียกชื้นหน่อยนะเพราะฝนเพิ่งหยุดตกไป ถ้าเกิดว่าลูกค้ามาช้าผมว่าพี่อ้อยต้องได้เอาขึ้นไปแช่ไว้รอแน่ๆเลย
ไม่ช้าแล้วค่ะ ลูกค้าบอกว่า20 นาทีนะคะ
อ๋อ ออเดอร์เข้าแล้วนะฮะ
โลค่ะ ฮัลโหลจ้า จ้า เปิดอยู่ค่ะ จ้า ค่ะได้ค่ะจ้า
ลูกค้าต้องโทรมาเช็คก่อน <laughs> พี่อ้อยว่าเปิดไหม
ไม่ค่ะอีกเจ้าหนึ่ง
อ๋อ ฝนหยุดตกก็รีบโทรกันเลยเนาะนะครับ
จ้ะ
ออเดอร์เข้าต่อเนื่องกันเลย
ลูกค้ากลัวไม่เปิดร้านก็จะถามเช็คก่อนว่า
ต้องโทรเช็คก่อนก็ดีเนาะเพราะว่าร้านพี่อ้อยจะเปิดไหม
แม่ค้าเปิดร้านไหม แม่ค้าเปิดร้านไหม
<laughs>
ลองเบิ่งกันนะลูกค้าคือว่าแซ่บ จัดให้หนึ่งช็อต
ลูกค้าว่าอร่อยใช่ไหมพี่อ้อย
ใช่ค่ะ
ถ้าใส่ซอสช็อกโกแลตนี่ลูกค้าจะว่าอร่อยมากเลยนะครับชาเขียว เห็นหลายท่าน ชมมาแล้วนะว่าอร่อยจริงๆนะครับ ผมก็ลองแล้วอร่อยขึ้นจริงๆพี่อ้อย
อืม
ครับ เนี่ยยิ่งใส่บุกมุกเข้าไปเข้ากันมากเลยครับ แนะนำเลย ถ้าลูกค้าเดินทางตามมาชิมนะครับชาเขียวเนี่ย บุกมุกราดซอสช็อกโกแลตเนี่ยอร่อยทีเด็ดเลย
ถ้าไม่รีบบุกเชียว 1 2 3 4 5 6 7 8บรรเลงวิปเลยครับผม ตัวนี้เราจะบรรเลงวิปอย่างเดียวเลยนะคะ วันนี้พี่อ้อยก็ไม่รู้อะไรนะ อยู่ดีๆก็แบบว่า อ๋อเราลอง ทำวิปกันนะสินะ
ครับ
เพราะว่าปกติก็แบบว่า ก่อนหน้านี้อ่ะ
อ่า
วิปเงียบ
ไม่ค่อยมีเมนูวิป
ใช่
อืม
ก็เลยเอ๊ะวันนี้ลองทำวิปไว้กันนะ
<laughs> ผลปรากฏว่าเมนูวิปเข้าหนามาก
เอออะไรจะเป๊ะขนาดนี้พี่อ้อยแบบประทับใจมากทุกคน
<laughs> เข้าเยอะเลยนะครับ จังหวะพอดีเลยพี่อ้อยทำวิปพอดี
ใช่
ใช่อยู่เพราะว่าผมมา ถ่ายพี่อ้อยทุกวันนี่จะช่วงที่ผ่านเนาะไม่ค่อยเห็นเมนูวิปเยอะ
อ่ะ
ด้วยสภาพอากาศด้วยแหละฮะอาหารแบบนี้เราอยู่ที่สภาพอากาศด้วย บางวันก็ชาเขียวซะเยอะเลยนะครับ
แต่วิป ไม่สวยเลยวันนี้
<laughs>
บีบสวยแต่วิปไม่สวย
ใช่
ไม่เป็นไรค่ะอร่อยเหมือนเดิม
แต่ก็สวยนะฮะเป็นทรงเจดีย์ เคยเห็นเจดีย์วัดไหม
บีบดิ
<laughs> ไม่ก็พีระมิด
ให้ล้นๆไปเลยครับ กลัวไม่อิ่ม
พี่อ้อยใส่ไอ้อะไรนะปีโป้รสสตรอเบอรี่เนาะ น้ำเขาก็เลยออกเป็นสีชมพูหน่อยนะครับ นมสด
ใส่สีแดงเยอะค่ะวันนี้
นี่ โอ้โห มีน้ำลายสอกันบ้างแล้วผมว่า น่าทานมากๆเลย
นี่ค่ะจะไม่สวยมากแต่รสชาติอร่อยมาก
โรยด้วยเกล็ด โอวัลตินนะครับ หอมนะครับเกล็ดอันนี้ หอมอ่อน
ลูกค้าบอกอะไรนะ glitter อะไรสักอย่างนี่แหละ
ๆชื่อศัพท์ทางการเขาใช่ไหม
ใช่
กุตเตอร์เหรอ จำไม่ได้
glitter ลูกค้าน่าจะเป็นคนที่ทานบ่อย
ครับ ลูกค้ามารับหรือยังพี่อ้อย
ยังจ้ะ
ถึงคิวหรือยัง
อีกสักแป๊บก็น่าจะมาละ
อ๋อ นั่นไงใช่ไหม
ใช่ไหม
ไม่ใช่
มาตั้ง เหมือนเดิม แก้วหนึ่งนะครับ แป๊บนึงนะ
ให้ช่วยไหมพี่อ้อย ใส่ถุงช่วย อันนี้เป็นเมนูอะไรพี่อ้อย
โกโก้ปั่นหวานน้อยค่ะ
โกโก้ปั่น หวานน้อย
แล้วก็ไม่เข้มมาก
ๆทุกอย่างน้อยหมด
ความอร่อยต้องเยอะนะคะ
ครับ
ความอร่อยห้ามน้อยตาม
เออพี่อ้อยพูดคำนี้ก็ดีเลยนะ หวานน้อยๆแต่ความอร่อยต้องเยอะ
แต่มันต้องเยอะ
ห้ามน้อยตาม
ห้ามน้อย
จุดคิดเลยนะเนี่ย มาตรฐานยังคงอยู่นะครับโกโก้ ดูแก้วหน้าร้านพี่อ้อย เรียงเรียงรอลูกค้ามารับเอง ลูกค้าที่นี่ก็จะมารับตามคิวที่ลูกค้าโทรนัดเวลาไว้
มีคาราเมลไหมคะ มีคาราเมลไหม
มีจ้า
โอ้คิวเยอะไหมคะ
อ๋อเหลือ2คิวค่ะสองแก้ว
วิปเขาเรียกว่าอะไรคะ แต่เสีย
ยังไงเราต้องจดใช่ไหม
จดจดจดไหนนะฉันดูให้มา ถูกละ
เอาอะไรนะนมสดปีโป้
นมสดปีโป้
เอาสิ อ่ะงั้นโกโก้
ฉันเอาคารานมสดคาราเมลปั่น แล้วก็ของน้องจิ๊บ ชาเขียว
โอ้พี่อ้อยกระเด็น
วิบทะลักครับพี่น้อง
ของเรากับบอมกินโกโก้ของเธออะไร
อ้าวก็ฉันสั่งแล้วไงนมสดคาราเมลปั่น
นี่ถามนาง
อ๋อน้องจิ๊บเหรอชาเขียว
อ๋อ ชาเขียว
ฉันเอาคาปูชิโน่
โกโก้หวานน้อย วิปครีม เสร็จแล้วแค่รอเสิร์ฟนะ
คาปูชิโน่ ใส่วิปความ อ้วน แล้วแต่อ้วนไปด้วยกัน ก็เป็นตาซังว่าเป็นเสีย เย้
เพราะว่า
ฉันก็กินค่ะ โอ้ย อันนี้เหรอพวกเธอสั่งเหรอ โอ้ย
โอ้ พี่จะทำยังไงกับพี่ติ๊กดีคะแป้ง
ทำไมพี่ติ๊กไม่โทรสั่งพี่ติ๊กมานาน
ทำไมเขาไม่โทร
ลืม
แล้วนะ
เขามีเบอร์อ่ะ
ข่าว
ลืมข่าวลงรถได้
มาหอดร้านจะบอกอุ้ยฉันลืมค่าฉันแม่เบอร์ไว้บอกว่า
เออ แม่
เท่าไหร่จ้า
305 บาทนะ
แกนี่สายหวานจริงๆนะเนี่ย
วางบิน วางบินค่ะออเดอร์ทิปให้เจอกับว่าได้
ใกล้เคียง
บอกว่า4433เลยนะ
เอ้ย
หลายงวดแล้วทำไม
ของพี่น้อง40 บาท
จ่ายคล่องกว่าเยอะเลย
ไม่ต้องถือกระเป๋าด้วย
50นมสดปั่นคาราเมล นมสดปั่นด้วยพี่
จ้าหาบะ
ตัวอะไรมากับหัวอ่อนเลย เนี่ย
เฮ้ยอย่างน้อยเราก็จะถูกเลขท้ายด้วยกันเพราะเรา
ใส่เหรียญมา ไว้แต่ว่าเหรียญไปซื้อเอาก็บอก
หรอ
ใส่แหวนอะไรอ่ะ
กาแฟ
สดคาราเมล
เนี่ยมันใจความจริงไม่มีเลยเนี่ยคุยด้วยไม่มีความจริงเลย
ไม่เมื่อเช้าเธอกินกาแฟ
อ๋อหมายถึง
เออ
กินแล้วกินแล้ว แต่ฉันกินวันละเท่าไหร่ก็ได้ไม่เป็นไร
กระเด็นกระดอน
อันนี้เขาน่ะ12 ล้านนะทั้ง
<laughs>
ใช่ไงดูอยู่
ไปส่องอยู่
ตามอยู่
ขอบคุณค่ะ
ค่าคงค่าเพจดีโอ้ยไม่ใช่
เพราะเราคือหนึ่งในนั้น
เออเราก็หนึ่งในนั้น
ไม่ธรรมดา
ฉันจะคิดทำไม ก็จะสั่งปัง
คาปู คาปูเย็นวิปครีม
จ้ะ
มันออกมา
ราดด้วยซอสอะไรนะ คาราเมลด้วย
วันนี้
พร้อมด้วยเกล็ดขนมปัง
วันนี้วิปไม่
เอ้ยไม่ใช่เกล็ดขนมปัง เกล็ดโอวัลติน
เสร็จแล้ว
เยี่ย
ขอบคุณค่ะ